สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะวันนี้เรามีเจ้า R6 คันนี้แต่ R6 คันนี้น่าจะเป็นปี 2010 นะเปลี่ยนโฉมมาก็คือแปลงงานแปลง fairing มานะครับ อันนี้ เราจะไม่พูดถึงเรื่องงานแปลงนะไม่ได้ทำที่ร้านเรา แต่ตอนนี้ปัญหาของรถก็คือรถปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะเราเพิ่งชาร์จแบตไปนะครับ เปิดสวิตช์ off run นี่ฮะปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ off run เปิดไปแล้วนะ ไม่มีเสียงปั๊มติ๊กทำงานเลยนะครับไม่ฟืดไม่จืดไม่จาดเลยนะ เดี๋ยวเราก็มาไล่เช็คว่ามันมีไฟมาหรือเปล่าที่ปั๊มติ๊กทำไมมันไม่ทำงานนะฮะหรือว่าปั๊มติ๊กตายนะครับโอเค เรามาเริ่มเช็คกันเลยดีกว่านะครับเราถอดเบาะออกไปเพื่อที่เราจะได้ชาร์จแบตไว้เมื่อกี้เราชาร์จแบตไว้อันนี้เป็น quick shift นะครับเป็นกล่องของ quick shift หลักๆเราจะทำให้ปั๊มติ๊กทำงานแล้วก็รถสตาร์ทติดขี่ได้ก่อนนะครับที่เหลือลูกค้าจะเอายังไงต่อค่อยว่ากัน มาครับ
ผ่านนะคะ ใช่ ดูการผู้หญิงส่งคำให้สามีติดโรคทางเพศสัมพันธ์หรือว่า HPV แล้วลามมาติดเธอด้วย
แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าต้องรอฟังทั้งสองฝ่ายนะ
ค่ะ
คืออันเนี้ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในแต่ละฝ่ายที่พูดออกมาเนี่ยมีว่าใครจะพูดอะไรก็ได้แต่คุณก็ต้องมีในการที่จะมาพูดกันนั่นจะเป็นการกล่าวหากัน
ค่ะ
พอพูดแบบนี้เดี๋ยวฝ่าย
โบก็ตั้งใจได้ดีแต่ว่าเขารบกวนโบตลอดเวลาเขาเห็นถ้าโบทำอะไรแบบชีวิตดีเขาจะแบบทักมากวนใจโบแล้วมารังแกโบตลอดแล้วนี่ล่าสุดแบบเขาเครื่องซักผ้าที่บ้านเขาก็ไม่ให้อันนี้เป็นเครื่องซักผ้าที่โบซื้อเองโบก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาโบหรือไม่เอานะแต่ว่าคือถ้าโบจะไปเขาก็จะกดให้เราดมดินอะแต่ถ้าเราไม่ไปเราก็ต้องเป็นหมาสัตว์ไปเท่านั้นบีบบีบบีบตลอดทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งโบท้องแต่ก่อนวันก่อนหน้าที่จะด่าเนี่ยโบทักไปไม่อยากไม่จบอยากรู้เรื่องเขาไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยเขาหนีโบตลอดเวลาก็คือโบยังหลอนในสิ่งที่เขาทำ
เดี๋ยวเราจะ test ดูว่ามีไฟมาหรือเปล่านะฮะถ้าไฟมารีเลย์ทำงานปกติไฟตัวนี้จะสว่างขึ้นแวบแล้วก็ตัดไปนะครับตามรีเลย์นะ เปิดสวิตช์นะฮะ ไม่มีไฟมานะครับเงียบกริบ เดี๋ยวเราไล่เช็คดู ตอนนี้ผมคิดว่าผมเจอแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์ดูกันว่าไฟจะติดหรือเปล่านะ ดูนะ นี่ครับไฟติดนะครับเดี๋ยวมันจะดับโอเคนี่มันดับไปตามรีเลย์นะครับ ไฟติดปกตินะ นี่ถ้าเรากดสตาร์ทมันก็จะติดนะครับ เพราะมันสั่งให้ปั๊มติ๊กทำงานนะโอเค ต่อไปเราก็จะมาใส่ถังแล้วก็สตาร์ทดูว่ารถจะติดหรือเปล่า เราเห็นสภาพนะครับนี่เป็นปลั๊กของปั๊มติ๊กตัวหนึ่งนะเป็นตัวนี้เป็นตัววัดระดับน้ำมันก็คือตัวลูกลอยนั่นแหละเซ็นเซอร์ระดับน้ำมันนะ ปลั๊กมันเละหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะมีเปลี่ยนหรือเปล่านะ ผมไล่ระบบไฟแล้วตอนนี้มีไฟมาปั๊มติ๊กเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่าส่วนปลั๊กยังไม่มีนะปลั๊กลูกลอยนะครับ เซ็นเซอร์ระดับน้ำมันเราไม่มีปลั๊กเดี๋ยวต้องหาสั่งมาไว้เผื่อก่อน มันมีแต่ว่ามันเข้ากันไม่ได้มันไม่เหมือนกันเอารถสตาร์ทติดก่อนนะตอนนี้ นี่เสียงปั๊มติ๊กทำงานครับดูดน้ำมันดังจู๊ดเลย นี่เซ็นเซอร์ลูกลอยมันกระพริบเดี๋ยวเราจะพันเทปไว้ให้เหมือนเดิมนะ โอเค ตอนนี้รถติดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า R6 คันนี้ R6 คันนี้นะที่ไฟไม่มาปั๊มติ๊กนะครับตอนนี้ก็จัดการเรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดแล้วขี่ได้ปกตินะครับ ที่เหลือ ก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะให้เราทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวแจ้งลูกค้าเลยแล้วกัน